สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หวิดตกแม่น้ำยม ขับตาม GPS ข้ามสะพานไม้ลวดสลิง สาวขับเก๋งตาม GPS ข้ามสะพานไม้ลวดสลิง หวิดตกแม่น้ำยม วันที่ 29 มกราคม 67 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศูนย์วิทยุนเรนทร แจ้งกู้ภัยสูงเม่น กู้ภัยแพร่ว่า มีรถเก๋งติดบนสะพานสลิง ไม้ บ้านทองเกต และทำสะพานไม้หัก ทำให้รถเก๋งติดค้างเติ่งบนสะพาน ขอความช่วยเหลือเร่งด่วน ขณะเดียวกัน นายมะกันอินจันทร์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านเช่นกันว่า มีรถเก๋งติดค้างอยู่บนสะพานสลิง ข้ามแม่น้ำยม ระหว่างหมู่บ้าน หมู่ 2 และหมู่ 9 ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ หลังรับร่วมกับร้อยตำรวจโทลาวิน อินจันทร์ รองสวป สภ.สูงเม่น สายตรวจ ตำบลเวียงทอง หน่วยกู้ภัยสูงเม่น รุดไปที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นสะพานสลิงโบราณ ยาวประมาณ 120 เมตร ข้ามแม่น้ำยม ระหว่างหมู่ 2 และหมู่ 9 พบรถเก๋งสีขาว Honda City สีขาวเชียงราย จอดอยู่ระหว่างสะพานด้านล่าง เป็นแม่น้ำยมที่ลึกมาก และเป็นที่น่าหวาดเสียว ลักษณะรถเก๋งล้อด้านหน้าซ้ายหลุดลงไปพื้นสะพานที่หัก ทำให้รถติดบนสะพานไม่สามารถขับออกมาได้ เป็นที่หวาดเสียวของผู้พบเห็น จากการให้การของคนขับ เป็นผู้หญิงอายุ 38 ปี อำเภอชาวหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ให้การว่าเป็นคนต่างอำเภอ ไม่เคยเข้าพื้นที่มาก่อน จากนั้นฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่กู้ภัย ร่วมกับพลเมืองดีนำรถไถจำนวน2คัน เข้าทำการชักลากให้ถอยกลับมาฝั่งตลิ่ง หมู่ 9 ก่อนจะลากจูงรถผ่านสวนของชาวบ้านขึ้นมาบนถนนได้อย่างปลอดภัย สาวอำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ เล่าด้วยความใจหายใจคว่ำว่าไม่เคยเข้าพื้นที่ตำบลเวียงทอง เพิ่งมาเป็นครั้งแรก จะไปหาเพื่อนและเพื่อนได้ปักหมุดบ้านให้แถวหัวสะพานเวียงทอง จึงขับรถตาม GPS ตนเองมองแต่ GPS ไม่เห็นว่ายังมีสะพานปูนอยู่ข้างๆ ห่างไป 30-40 เมตร ตนเองจึงขับรถข้าม ตอนข้ามก็เห็นว่ามันแข็งแรงและน่าจะมีคนข้าม โดยไม่ได้มองข้างๆเลย จนกระทั่งมาประสบเหตุ ซึ่งตนเองเป็นคนต่างถิ่น ไม่รู้เส้นทาง จึงไม่รู้ว่ามีสะพานใหม่อยู่ข้างๆ และไม่ทราบว่าสะพานไม้สลิง ห้ามรถใหญ่ข้าม ขอให้มีการเขียนป้ายติดไว้ห้ามข้าม ตัวโตๆกลัวคนอื่นจะเป็นแบบตนเอง เดชะบุญรถไม่ตกลงไปแม่น้ำยม ตนขอขอบคุณกู้ภัย ตำรวจฝ่ายปกครอง ตำบลเวียงทอง ชาวบ้านที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ สำหรับสะพานสลิง ข้ามลำน้ำยม แห่งนี้มีอายุมากกว่า 40 ปี ที่ชาวบ้านตำบลเวียงทอง อนุรักษ์ไว้ให้ชาวบ้านใช้สัญจร เดินเท้า จักรยานยนต์ ข้ามไปมา จังหวัดแพร่เหลือไม่กี่แห่ง ส่วนใหญ่รื้อทิ้งไปแล้ว เป็นจุดเช็คอิน นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ